ตุ๊กตาแหวนติดประดับ
และนี่คือสภาพทางเข้างานนะครับกาชาดวังน้อย
บอกคอหมาโล่ตีหมาหรือจะเป็นปากกาดินสอสมุดหัดเขียนหัดเขียนกอไก่สนับสนุนน้อง
โอ้ ฝนตกสองวัน
วาดภาพระบาย
เรียบร้อย
นับหนึ่งสองสามสิบเอ็ดปลายบรรทัดยางลบส่งเอาดินสอดินสอใส่ดินสอที่ใส่ขาสีไม้สีเทียนสี
รถเข้าไม่ได้นะครับ
และที่มากมายขายกันเพียงสิบบาทสิบบาทเท่านั้นครับ
รถเข้าได้ติดแน่นอนนะ รองเท้ากลายเป็นรองเท้าบูทแล้วฮะ
จัดแล้วก็ขอเรียนเชิญตามกระแสเสียงมาเลยครับของถูกอยู่ด้านนี้ทุกอย่างสิบบาทจะเอาสักกี่ชิ้นกี่ห่อก็ได้นะครับเราขายเพียงชิ้นละสิบบาทสิบบาทเท่านั้นจิ๊กซอว์เราก็มีเลือกกันมากมายอย่างมัดผมโบผูกผม ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ที่คาดผมแบบผ้าแบบลวดแบบพลาสติกเราก็ขายเพียงชิ้นละสิบบาทนะครับสิบบาทเท่านั้นที่หนีบผมของเด็กของผู้ใหญ่มีหลายแบบให้เลือกหรือจะเป็นหวี
สู้ชีวิตมากครับ ผมกำลังมองหาเวทีกลางฮะ
หวีใหญ่สามด้ามสิบบาทหวีเล็กสี่ด้ามสิบบาทหวีสับหวีเสนียดเกาก็มีกระเป๋าใส่สตังค์กระเป๋าใส่ดินสอสร้อยคอสร้อยแขนแหวนตุ้มหูสามคู่
เวทีกลางอยู่ตรงไหนครับ
นั้นครับ
เวทีกลาง
หรือว่าจะเป็นทางด้านของดินสอเขียนคิ้วที่ดัดขนตา
<laughs> ลื่นแล้วครับ เสียงมาก มีสไลด์มีสไลด์ โอ้โหสุดยอด สุดยอด เวทีไหนเอ่ย ตอนนี้สภาพรองเท้านะครับ ถ้าลื่นล้มนี่จบเลยฮะ อ๋อเจอแล้วฮะ โอ้โห
บอกว่าจะมาเหมา มันงานมาก
นี่นะครับ น้ำท่วมเข้ายาก เออ จอดตรงนี้ใกล้กว่าอีก ให้เราไปจอดสักไกลเลย นี่นะครับสภาพ เพื่อวงไว้เฮดร็อกนะฮะ คนหายไปเยอะนะครับเพราะว่า โห ตอนนี้ก็เดินมาถึงท่านรองนายกนะฮะ คือ
อ้าวสวัสดีพี่น้องประชาชน
ดี นะครับ ท่านรองครับ
ครับผม
ทำไมท่านเอาฝนมาฝากด้วยฮะ
วันนี้มันชุ่มฉ่ำครับผมธรรมดา ถ้าธรรมดาโลกไม่จำครับผมนะวันนี้ธรรมดาฝนมันไม่ได้ตกนะครับผมมาเล่นวันนี้
ลูกน้องท่านให้ผมจอดรถไกลมากเลยครับ
อ๋อ
ผมบอกว่ามากับบังมาแกล้งเลยจอดอีกไกลอีกสองกิโล
บอกบอกบังบังไหน
ไม่น่ารู้จักบังเลย
ไม่รู้จักครับเพราะว่าเขารู้จักยาว
ยาวแน่นอนนะ
ยาวครับ
อ่าเดี๋ยวเจอกับไวเฮดล็อกครับผมอ้าว เรียบร้อยนะครับผมฝนตกเวทีเล่นไม่ได้ครับอันนี้เครื่องพี่วันป่ะครับ
ใช่ครับ
โอ้เครื่องพี่วัน
พี่เสกเรา
นางสารพี่วันนะครับ
ไม่เคยกลัวอะไรมาก่อน
เครื่องราคาเป็นล้านนะครับมันลง ครับผมโอ้โห
เออ
จบข่าวเลยนะครับผม
พอเจอฝนพี่เขาก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
เรียบร้อย